ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอที่ดินแปลงใหญ่นะครับผม ห่างชายหาด300ยอดเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะครับ ตัวที่ดินวิวภูเขาล้อมรอบนะครับ บรรยากาศดีท่ามกลางธรรมชาติ เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 47 ตารางวานะครับ ราคาเพียง 3.99 ล้านบาท และที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับ คือสามารถผ่อนสูงสุดได้ 24 เดือนเลยนะครับ โดยที่ไม่มีดอกเบี้ย ราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับ เพราะว่าเจ้าของขายเองยินดีคุยทุกเงื่อนไขนะครับ และยังฟรีค่าโอนด้วยนะครับ กรณีซื้อสด ฟรีล้อมรั้วให้ด้วยนะครับ ฟรีที่พักรับรอง ที่ดินถมและปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวที่ติดทางสาธารณประโยชน์เลยนะครับ น้ำไฟพร้อมสามารถขอใช้ได้เลย เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับนส4จ ตัวโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ ไม่ติดใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ใกล้ร้านสะดวกซื้อเซเว่นมาลีซุปเปอร์มาร์ทใกล้ร้านอาหารชื่อดังด้วยนะครับ ใกล้โรงเรียนและแหล่งชุมชนครับผม ใกล้โรงแรมพูลวิลล่าชื่อดังต่างๆนะครับ ห่างจากชุมชนอนามัยสถานีตำรวจเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นนะครับ ห่างจากท่ารถตู้ปราณบุรีเพียงแค่ 10 นาทีนะครับผม ห่างจากหัวหิน 20 นาที ห่างจากกรุงเทพมหานครเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นครับ สนใจนัดดูที่ดินหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ รวมถึง ID Line ด้วยผม และยังมีพิกัด GPS อยู่ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูไปชมสภาพที่ก่อนได้นะครับ ตัวที่บรรยากาศดีครับผมใกล้ทะเล เหมาะซื้อเก็บเก็งกำไรซื้อพักผ่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ